สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟัง และการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินใหม่ป้ายแดงแกรมมี่โกลด์น้องขิมมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับน้องได้รับทราบ วันนี้น้องขิมมีโพสต์ล่าสุดอยู่หนึ่งโพสต์ เป็นการขอบคุณงานล่าสุดที่โคราช มีข้อความว่า #เก็บตกงานวันที่ 21 สิงหาคม 2567 #ภูษาศิลป์ถิ่นโคราชณเดอะมอลล์โคราชหนูขอบพระคุณผู้จัดงานที่มอบงานดีๆให้หนู ขอบพระคุณมาลัยจากแม่ล้วน พี่ยุ้ย พี่โจ แม่เบญจรัตน์มากๆนะคะ ที่ support และเอ็นดูหนูเสมอมาค่ะ #รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ขิมพิชพร GMM Music แกรมมี่โกลด์และในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ น้องขิมมีโพสต์แจ้งคิวงานออกมาแล้วนะครับมีข้อความว่าขอบพระคุณพ่อแสนรักเมืองโคราช เชิญน้องขิมร่วมงานไหว้ครู ครอบครู ครั้งที่1โดยชมรมศิลปินโคราช และร่วมร้องเพลงกับพี่ๆศิลปินโคราชค่ะ เจอกันวันที่ 29 สิงหาคมนะคะ #ขิมพิชพร GMM GMM Music และนี่ก็เป็นการอัปเดตโพสต์และคิวงานล่าสุดของน้องขิมพิชพรในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องขิมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องขิม และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ